กราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ FC ทีมงานป๋าจอนทุกท่านนะครับ จะเป็นพี่น้องชาวต่างประเทศ พี่น้องชาวไทยชาวลาวเขมรเมียนมาทุกท่าน และพี่น้องใจบุญใจกุศลทุกท่าน วันนี้ทีมงานป๋าจอน ช่อง YouTube ป๋าจอนถุนนอก Channel จะได้มาถ่ายทำ บริเวณงาน นะครับ งานพระราชทานเพลิงศพ พระครูสิริพัชรกุศลจิตโตนะครับ หรือว่า พร้อมกับงานไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบึงกระจับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน บริเวณวัดบึงกระจับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พี่น้องดูนะครับว่าเมมลอยเป็นยังไงไปดูด้วยกันครับ นี่ครับ สถานที่จริงนะครับ นี่คือเมมลอย ที่จะประชุมเพลิง ศพของพระครูสิริพัชรจิตนะฮะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วนะครับ บริเวณงานยังไม่เริ่มนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ประชุมเพลิงนะครับมะรืนวันที่ 9 จะได้ประชุมเพลิงไปครับ บริเวณงานนี่นะครับ ตอนนี้โต๊ะเตอะ อะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับคือบริเวณที่พี่น้องจะเข้ามาร่วมในงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป ดูที่จะเอา ร่างอะไรวิญญาณของหลวงปู่ศรีหรือว่าสังขารท่านที่มรณภาพ นะครับนี่ จะให้พี่น้องสักได้สักการะบูชานะครับนี่คือบริเวณงานนะครับ นี่ แล้วทางโน้นก็จะ เอาร่างอะไรวิญญาณของหลวงปู่เราขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จะได้ ประชุมเพลิงตามกำหนดการที่ทางบรรดา ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่จะได้ ประชุมเพลิงในวันที่ 9 นะครับกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์สถานที่จริงนะครับ ฝั่งทางนู้นเป็นสอยดาวนะครับ พี่น้องทุกท่านก็อย่าลืมนะครับ มาสอยดาวกัน นะครับ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับพี่น้องชาวตำบลบึงกระจับ นะครับ นี่อัน ตรงนั้นเป็นสถานที่ มหรสพคือหมอลำนะครับ ด้านโน้นผมจะซูมมาให้ดูนู่นคือกองอำนวยการสอยดาวนะครับ นี่ บริเวณงานวัดบึงกระจับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลัง มาแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ สวยนะครับเป็นเมมลอย นี่สถานที่จริงอยู่ที่วัดบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ โอเคนะครับเนาะเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้วันที่8จะได้เอา ร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่ศรีลงจากศาลาการประเรียนแล้วเอามาไว้ที่นี่นะครับเนาะ วันที่9ก็ประชุมเพลิงตอนเย็นนะครับเวลา 16 นาฬิกา เชิญบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เชิญลูกศิษย์ลูกหา มาครับมา เชิญลูกศิษย์ลูกหามาส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่เราได้นะครับ เอานะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นเยอะๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณขอจบคลิปนี้ โอ้
มันเขียนบ่เบิดมันก็บ่เขียนเบิดเลยเนี่ย
วันนี้มีกระดาษมันเก็บไว้
บ่หมายถึงเขียนให้เบิดเลยก็ได้มีทุกอันเนี่ย
ไข่มัจฉาพาโชคไข่มัจฉาพาโชค
เขียนไว้เบิดเลยสิได้รวมมาใครมันลงไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย
จะได้ขนไปวัด
เขียนติ๊กออกติ๊กออก
ให้พี่น้องได้เสี่ยงโชคกันนะครับ
เขียนทั้งหางออก เอามา เอาโคเลโคเล
โคเลโคเล มือเนี่ยปิดมาเดี๋ยวป๋าจับให้
โอ้ยบอกโคเลมันก็จะไปยั่วนน้อยน้ำก็จะต้องร้อยไปปนกันอยู่หรอก
หวยอันนั้นมันกระจายดีกว่านี้อีกเพียกมา วัดดวงกันเด้อพี่น้อง <laughs> มาเด้อ
มาม่า ไอ้จะได้โอ่งแดงหรือมาม่าจะได้ถ้วยไปมาม่าไอ้จ้าที่หนึ่งก็ได้มาม่าอยู่
เออ ลองเบิ่งแล้วบ่
ขนาดเทพัดลมลงไปเอาสิจับให้จับผัดโคเล่น้อยเดียวพัน
ได้มาม่ากับน้ำปลานะ
ได้น้ำปลาก็มาม่า
เออ กลับมาได้ครับวัดบึงกระจับ
พอละ
89 89ได้ลุ้นกันแล้ว89
ผู้หนึ่งใคร อีกผู้หนึ่งใคร
เออเฝ้าอยู่หันหลาดีแล้ว
เอาเห็นว่ามีผู้หญิงสองคนเลยว่าเห็นเจ้าคนนึงแล้วผู้ใดอีกคนนึง
มันยังไล่สุดอีกทีนี่ปลานี่โอ้ไล่สุดอีก
มันไม่ใช่ไลฟ์สดถ่ายคลิปหรือจะไป
ไว้แล้วถ่ายแล้วเราไปตัดต่อ
ครับตอนนี้กำลังแห่พระเวทเข้าเมืองนะครับ ครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีพี่สวัสดี นี่ครับพี่น้อง งามๆทั้งนั้นเลยครับนี่เป็นดอกไม้ดอก สวัสดีครับ
เห็น นั่นบ้านหลวงพ่อใหญ่ตาที่ออก
ครับครับครับ นี่คือขบวนแห่พระเวทของเมืองนะครับของพี่น้อง ชาวตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเด็กครับ ขนบประเพณีธรรมเนียมต่างๆอันนี้ FC ป๋าจอนนะครับ <laughs> อาจจะย้อนแสงนะครับ อะไรสดนะครับดูนะครับนี่ ทีมงาน FC พี่น้องนะครับเป็นวัฒนธรรมเก่าๆของคนอีสานบ้านเฮานะครับคือแห่พระเวทเข้าเมือง นี่แหละครับรุ่นลูกรุ่นหลานเห็นคลิปนี้อยู่หรือว่าอยู่ในช่อง YouTube ป๋าจอน Channel พิมพ์เข้าไปดูนะครับเสียงเจ้าแห่พระเวทอยู่ที่วัดบึงกระจับ สวัสดีครับอบต.โจ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้กำลัง สวัสดีครับ FC ป๋าจอน FC ตอนนี้ขบวน แห่พระเวทก็เดินทางมาถึงนะครับ นี่ครับบริเวณศาลาวัดบึงกระจับ ดูแล้วครับนี่คือประเพณี พี่น้องชาวอีสาน แห่พระเวท แห่พระเวทนะครับ ดูนะครับนี่คือการแห่พระเวท นะครับดูนะครับ งาน วัดบึงกระจับนะครับวันนี้เป็นวันที่7พรุ่งนี้เป็นวันที่8ที่ 9
ครับสำหรับช่วงนี้ ทาง ครับพี่น้อง ครับบึงกระจับเราได้ ครับแห่พระเวทมา
นะครับมาแห่พระเวท
ถึงวัดแล้วนะครับ
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่บึงกระจับเรียบร้อยครับ
ดังนั้นก็ เรียนเชิญทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่
งานป่าจ้อ
อยู่ก่อนนะครับ
ดูด้วย
อยู่ก่อนฟังเทศน์ซะก่อน <laughs> ครับเดี๋ยว จะได้ ครับฟังเทศน์ ครับ มาลัยหมื่นมาลัยแสน นะครับ ครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้เข้าทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับเอาดอกไม้
สวัสดีครับสวัสดี
ไปบูชาก่อนบูชาที่
โจโจสบายดีครับวันนี้ได้มารับงานที่
กับกล้วยอ้อยตรงนี้ก็ได้ข้างด้านในก็ได้นะครับด้านในก็ได้แล้วก็
บึงกระจับเนาะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ไม่ได้คุยกันอยู่ยังไม่ได้คุยกับ
จะรอฟัง ครับเทศก่อนครับเทศ ครับมาลัยหมื่นมาลัยแสนนะครับก่อนช่วง หลังจากนี้นะครับ ครับ
สวัสดีครับมาแล้ว FC ป๋าจอน ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย FC ป๋าจอนสบายดี จ้า
มารอบหนึ่งแล้ว
โอเคโอเค
เลยยืนนี่แหละ เป็นหน้าแปลก หน้าแปลกไปเลย
หน่อยบอล